ปลาทอดผัดพริกแกงค่ะ สวัสดีค่ะ SP Family พรพร คลิปนี้มาทำปลาทอดผัดพริกแกงกันนะคะ ก็จะมีปลา ปลาหั่นเป็นชิ้นค่ะ ปลาไร้ก้างเอามาคลุกกับแป้ง อันนี้ก็จะเป็นแป้งทอดกรอบนะคะ แป้งทอดกรอบสำเร็จรูปค่ะ ก็ตั้งกระทะรอให้กระทะร้อนก่อนค่ะ นี่ค่ะ ปลาที่คลุกแป้งคือใช้แป้งตัวนี้ค่ะ เป็นแป้งทอดกรอบสำเร็จรูปที่ปรุงรสเรียบร้อยแล้วค่ะ เนื้อปลาก็จะได้มีรสชาติตอนที่สุกแล้วค่ะ กระทะเราร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันใช้น้ำมันตัวนี้ค่ะ เป็นน้ำมันหยกนะคะ น้ำมันปาล์มหยก ใส่ลงไปเลย เรารอรอน้ำมันร้อนนะคะ น้ำมันร้อนได้ที่แล้วก็นำปลาที่เราคลุกแป้งทอดกรอบ ลงไปค่ะ ลงไปทีละชิ้น นี่ค่ะ แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆ รอดูว่าปลาสุกเราก็ค่อยพลิกกลับด้านนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เราก็พลิกกลับด้านปลาให้สุกเหมือนกันทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆค่ะ นี่สีเริ่มสวยแล้วค่ะ พอสีเขาสวยแบบนี้เราเร่งไฟให้แรงๆนะคะ เพื่อไล่น้ำมันออกจากปลา ปลาจะได้ไม่อมน้ำมันค่ะ นี่สีสวยประมาณนี้ แล้วเราตักขึ้น ใส่ตะแกรงเพื่อสะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่ตักขึ้นหมดแล้วก็ได้ประมาณนี้ค่ะกับปลาทอด ปลาชุบแป้งทอดนะคะ เป็นแป้งทอดกรอบ นี่เรามาเพิ่มรสชาติให้ปลาด้วยกัน ทำเป็นซอสพริกแกงค่ะ ก็พริกแกงผัดกับน้ำมันแล้วก็ ใส่น้ำลงไป เป็นน้ำคลุกคลิก ปรุงรสด้วยผงปรุงรส น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลาค่ะ แล้วก็ผัดน้ำซอส ให้เครื่องปรุงกับน้ำตาลทรายละลายนะคะ น้ำปลาเข้ากับพริกแกง แล้วก็ชิมรสชาติค่ะ อร่อยแล้วเราก็ใส่ปลาลงไป นำลงไปคลุกเคล้าค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยใบมะกรูดหอมๆ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ ปลาทอดผัดพริกแกง หรือว่าผัด คลุกกับซอสพริกแกงนะคะ พร้อมอร่อยแล้วค่ะ ตักขึ้นใส่จาน ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ